สมุหตัทธิตในสมุหตัทธิตมีปัจจัยสามตัวคือกณะณตาศัพท์ที่ลงกณะปัจจัยอย่างนี้มนุษย์สานังสมุโหมานุสโกประชุมแห่งมนุษย์ทั้งหลายชื่อมานุสกะประชุมแห่งมนุษย์หรือหมู่แห่งมนุษย์ มยุรานังสมุโหมายุรโกประชุมแห่งนกยูงทั้งหลายชื่อมายุรกะประชุมแห่งนกยูงหรือฝูงแห่งนกยูงกโปตานังสมุโหกาโปตโกประชุมแห่งนกพิราบทั้งหลายชื่อกาโปตกะประชุมแห่งนกพิราบหรือฝูงแห่งนกพิราบ ศัพท์ที่ลงณปัจจัยอย่างนี้มนุษย์สานังสมุโหมานุโสประชุมแห่งมนุษย์ทั้งหลายชื่อมานุสะ มยุรานังสมุโหมายุโรประชุมแห่งนกยูงทั้งหลายชื่อมายุระกโปตานังสมุโหกาโปโตประชุมแห่งนกพิราบทั้งหลายชื่อกาโปตะศัพท์ที่ลงตาปัจจัยอย่างนี้ คามานังสมุโหคามตาประชุมแห่งชาวบ้านทั้งหลายชื่อคามตาชนานังสมุโหชนะตาประชุมแห่งชนทั้งหลายชื่อชนะตาสหายานังสมุโหสหายตาประชุมแห่งสหายทั้งหลายชื่อสหายตา